อุ้ยเห็ดสวยงามมากเลยเนี่ย เบิ่งเนี่ยดอกงามงาม เมื่อนี้มาสามสาวผจญภัยพี่น้องเอ้ยน้องไผ่น้องลุงพูนอยู่ข้างบนพุ่นนะ ดูเห็ดสวยงามมากเลยนะ โอ้ยดู งามคักเห็ดพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังสวยงามเลยเนี่ย โอ้ย ดอกกำลังน่ากินเลย โอ้ยเห็ดเพิ่นเฒ่าพี่น้องเอ้ย มึง เห็ดเฒ่า ห้อยคนเก็บไปแล้วนะ มึงเพิ่นเฒ่าเพียบเลยไหม มาเจอตอนแก่พี่น้องเอ้ย อุ้ยเห็ดกำลังขึ้นก็มีตอนนี้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ <laughs> กำลังสวยๆเลยนี่ ดอกกำลังเป็นตาฮักพี่น้อง ยายพรสิได้เต็มถุงแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มถุงแล้วก็กลับบ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งกำลังเป็นจี พูนน่ะพี่น้องเบิ่ง เห็ดไหม สองสามดอกพุ่น พุ่นน่ะพี่น้องยายพรก็ได้เต็มถุงอีกแล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะ